ทุกข์ยากฮ้อน ย้อนไปต่างประเทศบ่สะดวกนะ
Alright, alright, alright.
สวัสดีครับ สวัสดี FC สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชยันต์ บ้านม่วง ท่านผู้ชมที่เคารพครับ มื้อนี้ผมชยันต์ บ้านม่วง มีเรื่องสิมาเว้ามาจา มาคุยกับพี่น้อง มาคุยกับท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์มากมายกับเรื่องไวรัสโควิด หรือบ้านเฮาเอิ้นโรคห่า หรือแปลเป็นภาษาบ้านเฮาที่เขาเอิ้นโรคโควิด โรคคือเชื้อโรค โคคืองัว วิดคือซน โรคงัวซน ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ผมชยันต์ บ้านม่วงเคยได้อ่านหนังสืออยู่ฉบับหนึ่ง หนังสือฉบับนี้เป็นหนังสือสำคัญ หนังสือฉบับนี้เป็นหนังสือที่ผมได้อ่านเมื่อ 10 ปีที่แล้ว และเมื่อ 10 ปีที่แล้วครับท่านผู้ชมครับ ผมบ่มีความเชื่อในเรื่องนี้ ผมบ่มีความเชื่อในเรื่องพุทธทำนาย ผมบ่มีความเชื่อในเรื่องไสยศาสตร์ ผมบ่มีความเชื่อในเรื่องที่ตามองบ่เห็น ท่านผู้ชมครับ หนังสือเล่มนี้เขียนอยู่เทิงหัวกระดาษว่า หนังสืออินตก ที่ได้รับมาจากประเทศลาว ซึ่งเขียนออกมาจากคัมภีร์โบราณนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ หนังสือเล่มนี้นะครับ น่าแปลกมากนะครับ ผมบ่เชื่อว่าอยู่ๆสิเกิดเหตุการณ์ เกิดภัยพิบัติเกี่ยวกับโรคร้าย เกี่ยวกับโรคโควิด งัวซน โรคห่า ที่สิเกิดขึ้นเต็มบ้านเต็มเมือง ที่เกิดขึ้นทั่วโลก ไผสิคิดครับพี่น้องครับ ว่ามันสิเป็นแบบนี้ ในหนังสือที่ผมได้เล่ามานั้น เขาเอิ้นว่าหนังสืออินตก เป็นหนังสือที่อ่านแล้วเข้าใจยาก เป็นหนังสือที่อ่านแล้วแทบสิเป็นไปบ่ได้เลยนะครับ หนังสือใบลานได้ถูกตกมาจากวัดหนึ่ง อยู่จังหวัดอัตตปือของประเทศลาว มาจากประเทศลาวครับ ซึ่งคนที่เอามาถ่ายทอดได้พิมพ์เป็นกระดาษ A4 ซึ่งผมเคยอ่านเมื่อ 10 ปีที่แล้วนะครับ ถึงเหตุการณ์ภัยพิบัติของโลก โลกาภิวัตน์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ซึ่งทำนายไว้ว่า พระอินทร์พระพรหมยมราช ได้สั่งไว้ว่าถ้าบุคคลใดได้รู้แล้ว จงรีบบอกให้คนอื่นฟัง หรือให้พิมพ์แจกตามกำลังศรัทธาว่าซั่น ผมบ่เชื่อครับ มันไร้สาระ มันบ่แม่น มันไม่ใช่ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ปัจจุบันนี้ ผมได้ไปค้นหาเอกสาร ที่ถอดมาจากคัมภีร์ใบลาน ได้มาจากประเทศลาว มาอ่านเบิ่งว่า ในปีจอถึงปีกุลเดือนหงาย จะมีงูพิษอยู่บนศีรษะ ฉกกัดให้ถึงตาย และให้ผู้คนทั้งหลายนี่เกิดความเดือดร้อนและลำบาก จนมีคำสุภาษิต จนมีคำกลอนเขียนไว้เลยนะครับ ว่าทุกข์ยากฮ้อน ย้อนศึกสงครามบ่แล้ว ศึกสงครามบ่แล้วนี่ผมบ่รู้ว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องสงครามโลก หรือว่าสงครามกลางเมือง หรือสงครามการเมือง อันนี้บ่ทราบนะครับ แต่ว่าก็เกิดเหตุการณ์หลายๆอย่างที่ผ่านพ้นไปแล้ว ในเรื่องของทุกข์ยากฮ้อน ย้อนศึกสงครามบ่แล้ว บรรทัดต่อมาครับ ทุกข์ยากฮ้อน ย้อนน้ำและไฟ ทุกข์ยากฮ้อน ย้อนน้ำและไฟ อันนี้เห็นแล้วครับพี่น้องครับ หน้าฝนนี่น้ำท่วมนะครับ น้ำท่วม ข้าวนาปลาและข้าวนาปลาตายเบิดนะครับ ท่วมนะครับ เฮ็ดให้พี่น้องเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนี่ยอึดอยาก และบรรทัดต่อมาเขียนไว้อีกว่า ทุกข์ยากฮ้อน ย้อนบ่มีไผสิเบิ่งไผ นั่น เข้าบ่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวนี้แม้กระทั่งลูกหลานก็ยังทิ้งพ่อแม่ แม้กระทั่งครอบครัวก็ยังทะเลาะกัน แม้กระทั่งลูกก็ยังฆ่าพ่อ แม้กระทั่งพ่อก็ฆ่าลูก แม้กระทั่งพี่น้องพี่ป้าน้าสาวอาวอาก็ฆ่ากัน ทำลายกัน แย่งกัน เกิดปัญหาเกิดวิกฤตมากมายในสังคมปัจจุบัน บรรทัดต่อมาครับ ทุกข์ยากฮ้อน ย้อนอึดข้าวปลาอาหาร ทุกข์ยากฮ้อน ย้อนอึดข้าวปลาอาหาร พี่น้องครับ ปัจจุบัน เห็นบ่ครับ คนที่รวยก็รวยล้นฟ้า คนที่เป็นชาวนาตาสีตาสาก็บ่มีข้าวกิน ลำบาก บ่มีคนเบิ่งคนแยง นี่นะครับ ต่อจากนี้นะครับ ต่อจากวันนี้ไปที่ผมมาเว้า มาลงคลิปให้พี่น้องฟังนี่ ให้พี่น้องเตรียมตัว เตรียมใจ เตรียมความพร้อม เตรียมให้พร้อมนะครับ ข้าวยากหมากแพง ข้าวปลาอาหารสิแพง ทุกอย่างนะครับ สิเกิดปัญหาขึ้นในเรื่องการเป็นอยู่ การกิน การอยู่ การดำรงชีวิต ออกจากบ้านก็บ่ได้ เดี๋ยวสิติดโรคติดภัย ติดเชื้อโควิดโง่ซน โรคห่านะครับ ฉะนั้นคือให้พี่น้องเตรียมตัวนะครับ เตรียมตัว หนึ่ง ปลูกผัก เลี้ยงปลาในเฮือน อย่าออกไปไสนะครับ เดี๋ยวสิเกิดโรคเกิดภัย เป็นอันตรายกับเจ้าของ และบรรทัดต่อมาครับ เว้าเลยว่า ทุกข์ยากฮ้อน ย้อนผัวเมียบ่เห็นหน้ากัน ทุกข์ยากฮ้อน ย้อนผัวเมียบ่เห็นหน้ากัน หมายความว่าจั่งใดครับ หมายความว่า ต่อไปนี้นะครับ ต่อไปนี้ ผัวกับเมียสิบ่ได้นอนนำกัน สินอนคนละห้อง สิอยู่คนละเฮือน เพราะว่าย้านเชื้อโรคติดต่อกัน กินข้าวก็กินคนละพา กินคนละเทื่อ เพราะว่าย้านเชื้อโรค ติดต่อกัน ย้านเชื้อไวรัส ย้านติดเชื้อไวรัส บ่กล้านอนนำกัน บ่กล้ากินข้าวนำกัน นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่น่าจะเกิดขึ้นได้ และบรรทัดต่อมายังมีอีกนะครับ บอกว่าทุกข์ยากฮ้อน ย้อนมีความตาย ทุกข์ยากฮ้อน ย้อนมีคนตายตามท่งนา ทุกข์ยากฮ้อน ย้อนมีคนตายตามท่งนา ฟังให้ดีเด้อครับพี่น้องครับ ฟังแล้วคิด สาเหตุเพราะว่า คนไปเฮ็ดไร่เฮ็ดสวน เฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับ อาจจะถูกสารพิษ อาจจะมีเชื้อโรค อาจจะมีต่างๆที่มันมากับอากาศ มากับดิน มากับน้ำนะครับ เฮ็ดให้คนไปไร่ไปสวนไปไร่ไปนาเนี่ย ติดเชื้อ แล้วตายนะครับ นี่คือเป็นความหมายที่ผมสันนิษฐานเอานะครับ ถ้าบ่จริงแล้วก็ขออภัย และประการต่อมานะครับ บอกเลยว่า ทุกข์ยากฮ้อน ย้อนบ่มีผู้เฒ่า หมายความว่าอย่างไรครับ หมายความว่าอย่างไร ทุกข์ยากฮ้อน ย้อนบ่มีผู้เฒ่า ผู้เฒ่าตายเบิดบ่ ผู้เฒ่าไปไสครับ เพราะปัจจุบันนี้นะครับ ผู้เฒ่านี่บ่มีสิทธิ์มีเสียง ผู้เฒ่านี่เว้าไปก็บ่ได้ บอกลูกบอกหลานก็บ่ฟัง เด็กน้อยเก่งกว่าผู้ใหญ่นะครับ ถ้าหากผู้ใหญ่บอกก็บอกว่าโบราณ ถ้าหากผู้ใหญ่สอนก็อย่ามาเว้า เจ้าบ่ได้หาเงิน นี่นะครับ ต่อไปนี่ผู้ใหญ่สิบ่ปากบ่ออ ผู้เฒ่าผู้โอสิบ่เว้าบ่จา สิเฮ็ดตามคำสั่งลูกหลานเด็กน้อยนะครับ สังเกตเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ และต่อมานะครับ บอกว่าทุกข์ยากฮ้อน ย้อนไปต่างประเทศบ่สะดวก นั่นเข้าข่ายแล้วครับพี่น้องครับ ปัจจุบันนี้นะครับ คนที่อยู่ต่างประเทศบ่สามารถกลับมาบ้านเกิดได้ คนที่อยู่บ้านเกิดที่มีผัวอยู่เมืองนอกเมืองนา กลับมาในช่วงนี้ กลับไปหาผัวบ่ได้ บางประเทศปิดประเทศ บางประเทศบ่ให้ออกจากเฮือน บางประเทศ ซื้อของมาตุนไว้ กักบริเวณ เจ้าของไผออกจากเฮือน ถูกจับดำเนินคดีติดคุกนาน เห็นบ่ครับพี่น้องครับ และประการต่อมาครับพี่น้องครับท่อนต่อมาเนี่ยบอกเลยว่าทุกข์ยากฮ้อน ย้อนนอนบ่หลับ เข้าเลยครับ เข้าเลยครับประเด็นนี้ ทุกข์ยากฮ้อน ย้อนนอนบ่หลับ เกิดความกังวลเกิดความเครียด อู้ยตายกูสิบ่ติดโรคหาบ่กูสิบ่ติดไวรัสโควิดบ่ กูสิบ่ตายบ่ นะครับนี่คือเป็นความกังวลทำให้นอนไม่หลับ นะครับ นี่เป็น คำสุภาษิตที่ ผมเคยอ่านเมื่อ10 ปีที่แล้ว ได้มาจากฝั่งลาวนะครับ อาจสิบ่แม่นคัมภีร์นะครับแต่เป็นเอกสารที่ถ่ายทอดมาจากคัมภีร์โบราณ นะครับผมก็มาสังเกตแล้วมาเบิ่งเอ้ยมันเป็นไปได้จังไดนะครับ ว่าโลกปัจจุบันนี้มันสิเดือดร้อน โลกปัจจุบันนี้การเป็นอยู่ ของวิถีชีวิตมนุษย์นี่สิลำบากนะครับผมบ่เคยเชื่อนะครับ ฉะนั้นพี่น้องครับ ผมบ่อยากเว้าอย่างหลายนะครับคลิปนี้ อยากให้พี่น้อง ได้ระมัดระวัง อยากให้พี่น้องได้ตื่น ตระหนักตื่นโตป้องกัน ให้มีความรับผิดชอบต่อสังคม ให้มีความรับผิดชอบต่อคนรอบข้าง ถ้าหากว่าเขามีอาการ นะครับอย่างที่หมอได้แจ้งแพทย์ได้สั่งนะครับก็ควรเบิ่งอาการและกักเจ้าของ อย่าไปไอใส่หมู่อย่าไปกินข้าวนำหมู่อย่าออกไปหาสังคม นะครับให้นอนอยู่เฮือน นะครับถ้าหากอยู่เฮือนแล้วมันร้อน ให้ออกไปอยู่ทงอยู่ทา นะครับเพื่อเป็นการ ระมัดระวัง เพื่อเป็นการ บ่ให้คนที่มีเชื้อโรคนี้ แพร่กระจายไปยังบุคคลอื่น บ่ให้เกิดความเสียหายต่อสังคมให้กระจายออกไป เห็นบ่ครับผมชื่นชมต่างชาตินะครับที่มีความป้องกันที่ละเอียด นะครับซึ่งได้สั่งได้ห้าม ให้กับคนที่ เคยออกไปเที่ยวออกไปนอกบ้านกินข้าวนอกบ้านนี่กักบริเวณเจ้าของ ให้อยู่แต่ในเฮือนรถนี่โล่งนะครับรถนี่โล่งเลย ไผออกจากเฮือนผู้นั้นถูกจับ ดำเนินคดีติดคุกนะครับคือต่างประเทศนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่ผมออกมาเว้านี่นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับ อย่าตกใจนะครับ เพียงแต่ว่าให้เราระมัดระวังนะครับ รอฟังข่าวจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จากสาธารณสุขจังหวัด จากรัฐบาลนะครับ ว่าเพิ่นมีวิธีการแก้ไขป้องกันแบบใด ขอให้ปฏิบัติตาม อย่าชะล่าใจนะครับ ผมเองออกมามื้อนี้นะครับ มาเว้าสดๆ ออกมาเตือน ออกมาบอกให้พี่น้องได้ระมัดระวังนะครับ ให้มีความรับผิดชอบต่อเจ้าของ ต่อสังคม เพื่อรักษาคนส่วนใหญ่ เพื่อรักษาประเทศไทยบ่ให้เกิดการสูญเสีย เพื่อบ่ให้โรคร้าย โรคห่า โรคโควิด-19 แพร่กระจายไปทั่วทุกจังหวัด ทั่วประเทศเฮา วิธีป้องกันแบบง่ายๆเบื้องต้น กินร้อนช้อนกลาง ล้างมือ งดซื้ออาหารในสถานที่อาจจะก่อให้เกิดอันตรายนะครับ ก็ขอฝากให้พี่น้องทุกคนรักษาสุขภาพนะครับ ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮง แข็งแรงนะครับ ขอให้ทุกคนประเทศไทยผ่านพ้นวิกฤตโควิด-19 โรคห่าไปได้ด้วยดี กราบขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ